วันนี้มีที่สุดของรถกระบะในบ้านเราแหละคันนี้เรียกว่าท็อปสุดหรูสุดดีสุด ออปชั่นครบสุด Ford เนี่ย collab กับทางโช้คของ Fox นะครับผมนะช่วงล่างจัดเต็มช่วงล่างก็จะเป็นโช้ค Fox ครับทั้ง 4 ต้นนะครับผมนี่หล่อๆแบบนี้เลยดุดันไม่เกรงใจใครครับคันนี้บอกเลย สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาพบกับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับวันนี้มีที่สุดของรถกระบะในบ้านเราแหละนะครับผมนะคันนี้เรียกว่าท็อปสุดหรูสุดดีสุดออปชั่นครบสุดสายลุยสุดๆนะนี่เลยด้านหลังผมครับเป็นเจ้า Ford Ranger Raptor ครับ 2.0 Bi-Turbo นะครับปี 2021 นะครับผมรถค่อนข้างใหม่มากและที่สำคัญนะใครสายลุยเนี่ยต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยแล้วต้องชอบตัวนี้แน่นอนนะครับผมนะคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับมีเทอร์โบคู่มาให้เรียบร้อยนะครับผมนะดูรูปลักษณ์ของเขาดูรูปโฉมของเขานะครับคันใหญ่มากนะคันใหญ่มากกระบะไซส์นี้นี่ที่ 1 และตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นออปชั่นระบบความปลอดภัยนะครับผมนะรวมถึงระบบขับ 4 แล้วก็ช่วงล่างของเขาเรียกว่าจัดเต็มกันทุกจุดนะคันนี้ก็ Ford เนี่ย collab กับทางโช้คของ Fox นะครับผมนะช่วงล่างจัดเต็มล้อแม็กยางระดับเทพทั้งนั้นนะมาดูกันตัวรถนะครับผมนะคันนี้ราคาหลังหักส่วนลดแล้ว 1,157,000 บาทผ่อนเริ่มต้นประมาณ 19,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้ออกรถ 999 บาทได้เหมือนเดิมป้ายแดงเกือบ1.8 ล้านนะคันนี้ยิ่งกว่า PPV ยิ่งกว่า SUV บ้านเราอีกนะนี่เลยไฟหน้าครับรอดูแบบนี้นะเป็นโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light มาเรียบร้อยกระจังหน้าเป็นสีดำด้านโลโก้ Ford ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยครับรถคันใหญ่อย่างนี้ขับไม่ยากอย่างที่คิดเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 6 จุดเลยนะ 6 จุดเลย 1 2 3 นะครับด้านนี้ 3 ด้านนี้ 3 นะครับผมเรียกว่าครบเลยแล้วก็นี่ฮะด้านล่างช่วงล่างก็จะเป็นโช้ค Fox ครับทั้ง 4 ต้นนะครับผมนี่สีส้มหล่อๆแบบนี้เลย นะครับผม เรียกว่าหนึบเหนียวแน่นทุกสถานการณ์แน่นอนและที่สำคัญคันนี้มีระบบขับ 4 มาให้เรียบร้อยนะจะปรับเป็นขับ 2 ขับ 4 low ขับ 4 high ได้หมดเลยนะครับผมล้อแม็กกับยางนะยางผมบอกเลยชุดนี้นะเส้นละประมาณ 12,000 บาทนะครับล้อแม็กยังไม่รวมล้อแม็กนะยางเส้นละ 12,000 บาทฟอร์ดเขาจัดมาให้จัดเต็มเลยนี่กระจกเจ้าของเก่าเขาแต่งมาบ้างนะครับผมอันนี้เป็นตัวครอบคาร์บอนนะถ้าไม่ชอบแกะออกได้ไม่มีปัญหานะครับผมนะมาดูด้านในกันดีกว่านี่เลยครับผมเรียกว่ากว้างขวางมากนะนั่งสบายตามสไตล์ฟอร์ดเลยแล้วผมบอกเลยรถคันใหญ่ๆแบบนี้นะพวงมาลัยเบาหวิวเลยนะครับผมเบาหวิวแน่นอนนะครับปลดล็อกจากประตูตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมนะโครงสร้างเดิมแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือกรอไมล์เช่นเดิมนะครับผมมาดูโครงสร้างกันสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ รอยอาร์ครอยแนวนะเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นสายไฟเดี๋ยวผมเก็บให้เขาก่อน ชึบ โอเคนี่น็อตประตูนะครับเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะ สวยแน่นอนผมบอกเลยนะครับสายลุย เขาเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะพี่กิตโทนเขาได้บอกเอาไว้นะครับคันนี้ เข้ามาด้านในครับด้านหลัง นั่งสบายมากนะ legroom headroom เหลือเยอะเลยนะครับ เป็นกำปั้นเลยนะ นั่งสบายๆนะครับผมนะ ตัวผมสูงประมาณ 180 นะครับ ก็นั่งสบายมี power outlet ให้ไฟบ้านต่อตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีไฟ 12 โวลต์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแบบที่จุดบุหรี่นะฮะ ด้านหลังก็แน่นอนครับ เดิมๆเหมือนกันนะครับ มาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้อีก 4 จุด พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับผมนะ ปรับวงเลี้ยวตามมือเราเลยนะครับผม เลี้ยวก็จะมีกล้อง เดี๋ยวเราไปดูกันในรถได้นะครับผมนี่เซ็นเซอร์มีตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 2 จุดนะครับ กระบะท้ายครับ นี่ เดิมๆนะครับ เฮ้ยเขามีแรงหน่วงเลยนะ กระบะเบาหวิวเลยครับ ตกใจเบามากนะครับผมนะ แล้วก็รอยอาร์คนะครับ เดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะฮะ อย่างที่แจ้งเลยนะครับ โคตรสวยคันนี้ผมบอกเลยนะ ใครได้ไปคุ้มมากๆ ราคาหายไปหลายแสนบาทนะครับ หลายแสนบาท ไฟท้ายก็หล่อๆดูๆแบบนี้เลย ท่อครับ เจ้าของเก่าเดินท่อมาเป็น JTC นะครับ พร้อมกับปลายท่อ Akrapovic นะ ปลายเป็นคาร์บอนแบบนี้ หล่อๆเลยนะ ใครชอบแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ มีคันเดียวนะครับผมกุญแจประตูก็เป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็น push start มาดูออปชันข้างในกันคันนี้เรียกว่าเยอะจัดเต็มแน่นอน กระจกครับเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็น manual ไม่ใช่เป็นไม่ใช่ออโต้แต่เป็นไฟฟ้านะครับผม central lock มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับระดับความสูงได้ 4 ระดับเลยทีเดียว แล้วสามารถปรับแสงจอภายในรถได้กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยออปชันคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรจัดเต็มนะ รถกระบะนี่ไม่น่ามีแบรนด์ไหนทำให้ขนาดนี้นะครับผมนะ มีเตือนการหลุดออกจากเลนนะครับผมนะ มี keeping lane นะครับผมแล้วก็ระบบ traction control แน่นอนมีมาให้อยู่แล้วสำหรับรถในยุคนี้นะครับผมแล้วก็ cruise control เนี่ยเขาได้เป็น adaptive cruise control แล้วด้วยนะครับ รองรับการตรวจจับความเร็วจากคันหน้านะครับผมเรียกว่าจัดเต็มมาก ใครบอกว่าคันใหญ่ๆอย่างนี้ขับยากนะไม่จริงเลยนะ เมื่อกี้ผมไปลองมาแล้วนะฮะแล้วก็รองรับคำสั่งเสียงครับ multifunction 2ฝั่ง โหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้ถึง 6 โหมดนะ เป็นโหมดปกติ โหมดสปอร์ตนะครับมาครับผม แล้วก็โหมดพื้นเปียกนะครับ แล้วก็มีขับบนหินด้วยนะเขาก็จะแนะนำโหมดการขับขี่เลยว่าเราจะสามารถถ้าเราจะใช้โหมดเนี้ย โหมดขับขี่ทางหินเนี่ย เราต้องเลือกเป็นขับ 4 low หรือขับ 4 high ในทะเลทรายนะ ประเทศไทยน่าจะไม่มีนะครับผมนะ ไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ แล้วก็มีทางฝุ่นทางทรายได้หมด คันนี้พร้อมลุยดูสถานการณ์รถเดิมๆจัดเต็มไหมขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างล้อแม็กโครงสร้างตัวรถก็จะเป็นโครงสร้างแบบ protection เป็นโครงสร้างพิเศษนะครับผมกันกระแทกกัน อุบัติเหตุก็อยู่ที่ความประมาทนะ แต่ว่ากันกระแทกได้ดีมากๆนะครับผมนะ โอเค จอกลางได้มาเป็นจอทัชสกรีนครับ 7 นิ้วนะครับผมรองรับ Apple CarPlay เรียบร้อย มีระบบ Navigator มาให้ปรับอุณหภูมิจากหน้าจอได้เลยนะครับผมรวมถึงเชื่อมต่อมือถือบลูทูธโทรศัพท์ได้หมดนะครับผม แล้วก็มีระบบช่วยออกตัวทางลาดชันนะครับผมอันนี้ก็ รถด้วยความที่รถเป็นออโต้นะเหมือนจะไม่จำเป็นแต่ถ้าเป็นทางชันมากๆก็มีประโยชน์เหมือนกันมีประโยชน์มากนะครับผมนะแล้วก็ปุ่มขับปรับเปลี่ยนโหมดขับขี่นะเป็นขับ 2 ขับ 4 นี่จะอยู่ด้านข้างตรงเกียร์ตรงนี้นะครับผมนะโคตรดีนะครับผมมีที่เก็บแว่นตรงนี้ด้วย แล้วก็ไฟอ่านแผนที่นะครับผมตรงนี้มีมาให้ครบนะฮะ เยอะจริงๆนะออปชันเขานะครับผมแล้วก็รองรับระบบวัดแรงดันลมยางนะครับผมนะระบบรับวัดแรงดันลมยางแล้วก็นี่มีอีกเพียบเลยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันมี lane keeping นะ driving alert นะครับผมก็เข้าใกล้รถคันไหนนะครับผมมันก็จะมีเสียงเตือนรอบคันเลยตามเซ็นเซอร์ที่ มีอยู่รอบรถเลย แล้วก็กล้องถอยหลังก็ดีมากๆนะพวงมาลัยก็ หมุน เลนกล้องเนี่ยก็จะหมุนตามพวงมาลัยนะครับผมนะ ให้ความปลอดภัยได้ อีกเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันสักนิดนึงมา โห ดุดันไม่เกรงใจใครครับคันนี้บอกเลยปะดู ขุมกำลังของเจ้าคันนี้กันดีกว่า ด้านหน้าหล่อๆแบบนี้นะผมดูตัวเล็กไปเลยนะครับมายืนข้างกระบะฟอร์ดคันนี้ ใครชอบนะครับมันมีอยู่คันเดียวนะผมอยากให้ไวนิดนึงด้านหน้าได้เป็นโช้คมาด้วยนะครับฝากระโปรงเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับผมภายในห้องเครื่องใหม่ๆแบบนี้เลยน็อตคานหน้า น็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับราคาคุ้มมากๆแล้วนะ 1,157,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 19,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ ชอบจริงชอบโดยส่วนตัวด้วยคันนี้นะครับผมนะ ใครหารถใช้อยู่อยากได้รถที่ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับยังไงเดี๋ยวเบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ